อย่าโศกไปเลยอย่าเศร้าไปเลยเมื่อเคยรักกัน ความรักต้องแปรเปลี่ยนผันเหมือนความฝันที่แปรเปลี่ยนไป รวมคู่ครองกันไม่เนิ่นนานวันต้องพลันช้ำใจ ถ้ารักมากแท้แค่ไหนอย่าฝันใฝ่ยั่งยืนจีรัง เกิดจากกรรมเวรสุดแต่กฎเกณฑ์ลิขิตชะตา เป็นผู้สู่สมสร้างมาสูงสุดฟ้าต่ำจนยา บัง เมื่อรักมันจริงผ่านสิ่งลวงใจหากใครคิดชัง รักแท้จับจูงมุ่งหวังถึงจนก็ยังหวังความรื่นรม เด็ดดอกรักรวมต้นคนละกิ่ง ไม่รักจริงจึงจืดจางเมินมาผู้ชม แรกรักกันไม่เคยไหวหวั่นพลันคำติชม เมื่อรักเหลือคม อ้างดินฟ้าห่างไกล ตัดขาดไมตรีสุดสิ้นกันทีเถิดความระทม เมื่อคิดมีคู่สู่สมขอเด็ดดมดอกรักร่วมใจ จับกิ่งเดียวกันเก็บดอกเดียวกันมันในหรือไทยถ้าทุกข์สุขแท้แค่ไหนขอฝากใจแก่คนรักจริง เด็ดดอกรักรวมต้นคนละกิ่ง ไม่รักจริงจึงจืดจางเมินมาผู้ชม แรกรักกันไม่เคยไหวหวั่นพลันคำติชม เมื่อรักเหลือคม อ้างดินฟ้า ห่างไกล ตัดขาดไมตรีสุดสิ้นกันทีเถิดความระทม เมื่อคิดมีคู่สู่สมขอเด็ดดมดอกรักร่วมใจ จับกิ่งเดียวกันเก็บดอกเดียวกันมันในหรือไทยถ้าทุกข์สุขแท้แค่ไหน ขอฝากใจแก่คนรักจริง